สรุปปมที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์จากมือเศรษฐีนีใจบุญ สู่ธรณีสงฆ์จนกลายเป็นสนามกอล์ฟของเอกชนไปได้ตอนไหน เรื่องนี้เคยส่งคนติดคุกมาแล้ว จะกลายเป็นหนามยอกอกทิ่มแทงใจนายกอุ๊งอิ๊งหรือไม่ ทศสรุปให้ฟังครับ ผมเล่าความเป็นมาของมหากาพย์ที่ดินผืนนี้นะครับ ที่ดินผืนนี้มีขนาดประมาณ 900 ไร่นะครับ ตั้งอยู่ที่คลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งในปัจจุบันนะครับเป็นพื้นที่หมู่บ้านและก็สนามกอล์ฟอัลไพน์ที่นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับถือหุ้นอยู่ในบริษัทแห่งนี้กว่า 30% นะครับเป็นมูลค่ากว่า 152 ล้านบาทครับซึ่งเดิมที่ดินผืนนี้ครับเป็นของนางเนื่อมชำนาญชาติศักดา มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 2439 ถึงปี 2514 นะครับ ท่านเป็นน้องสาวต่างมารดากับคุณหญิงดำรงธรรมสาร ผู้สร้างวัดธรรมิการามวรวิหาร ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตั้งอยู่ใกล้กับเขาช่องกระจก โดยวัดเริ่มก่อสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ในปี 2465 ส่วนประวัติของนางเนื่อมนะครับ มีนามสกุลเดิมคือวิเศษสิรินะครับ เป็นคนที่กำพร้าพ่อกับแม่ตั้งแต่ยังเล็ก และได้แต่งงานเมื่ออายุ 25 ปีนะครับ กับพันโทพระชำนาญชาติศักดา นายแพทย์ทหารบก ทั้งสองไม่มีบุตรทายาทร่วมกันนะครับ จึงมุ่งบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ จนได้รับพระราชทานตรามงกุฎไทยชั้นที่ 2 จากในหลวงรัชกาลที่ 6 ครับ นางเนื่อมนะครับได้ทำพินัยกรรมของตัวเองไว้ตั้งแต่ปี 2512 ก่อนที่ตัวเองจะถึงแก่กรรมถึง 2 ปีนะครับ โดยทำต่อหน้าร้อยโทเสมอใจพุ่มพวงนายอำเภอดุสิตจังหวัดพระนครในตอนนั้นนะครับ โดยในพินัยกรรมครับนางเนื่อมได้เขียนชัดเจนนะครับว่าต้องการมอบที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับให้กับวัดและโรงพยาบาล อย่างเช่น บ้านที่ท่านอยู่อาศัยที่อยู่ในถนนนครชัยศรีในกรุงเทพมหานครนะครับก็ตั้งใจจะมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือว่าพื้นที่ดินอื่นๆนะครับในกรุงเทพปริมณฑลอย่างเช่นปทุมธานีก็มีการเขียนมอบให้กับวัดต่างๆ เช่นวัดธรรมิการามวรวิหาร หรือว่าวัดหัตถสารเกษตรจังหวัดปทุมธานีครับโดยในข้อสำคัญของพินัยกรรมที่กลายมาเป็นข้อพิพาทในภายหลังครับคือข้อที่นางเนื่อมเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าต้องการจะมอบที่ดินเนื้อที่รวมกว่า 900 ไร่นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่คลอง 5 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีให้กับวัดธรรมิการามวรวิหาร ซึ่งอยู่ที่เขาช่องกระจกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วต่อมาเมื่อนางเนื่อมเสียชีวิตลงเมื่อปี 2514 นะครับที่ดินเนี่ยมันก็ควรจะตกเป็นของวัดตามที่พินัยกรรมเขียนเอาไว้ใช่ไหมครับแต่เกิดการอ้างนะครับประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 84 ว่าที่ดินวัดที่เกิน 50 ไร่นะครับจะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสียก่อนครับซึ่งในยุคนั้นนะฮะปี 2533 ที่เกิดประเด็นนี้ขึ้นมา คุณเสนาะเทียนทองครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลกรมที่ดิน จึงมีคำสั่งไม่เห็นชอบให้ที่ดินผืนนี้ตกเป็นธรณีสงฆ์ทีนี้ก็เกิดเรื่องเลยนะฮะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น จนสุดท้ายเนี่ยก็มีการตั้งให้มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย เข้ามาเป็นผู้จัดการมรดกครับโดยฝั่งทนายของนายเสนาะเทียนทองครับบอกว่าในที่ประชุมของคณะสงฆ์วัดธรรมิการามวรวิหารเนี่ยท่านมีสังฆามติร่วมกันครับว่าจะไม่รับโอนที่มรดก โดยจะมอบให้มูลนิธิเป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมขายที่ดินเพื่อนำเงินมาบำรุงวัดแทน เพราะว่าที่ดินเนี่ยอยู่ปทุมธานีส่วนวัดเนี่ยอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับ นั่นแหละครับสุดท้ายก็เกิดการขายที่ดินแปลงนี้จริงๆในปี 2533 ครับโดยมีการขายในราคา 142 ล้านบาทครับให้กับบริษัท Alpine Real Estate จำกัดและบริษัท Alpine Golf and Sport Club จำกัดซึ่งมีนายชูชีพหานสวัสดิ์และนางอุไรวรรณเทียนทองภริยาของนายเสนาะเทียนทองเป็นผู้ถือหุ้นครับต่อมาอีก 7 ปีครับในปี 2540 เกิดการขายหุ้นของบริษัทอัลไพน์ให้กับคุณหญิงพจมานชินวัตรภริยาของนายทักษิณชินวัตรในขณะนั้นนะครับในมูลค่า 500 ล้านบาทครับ แต่ต่อมาก็เกิดเรื่องในกระทรวงมหาดไทยครับเมื่อกรมที่ดินตรวจสอบพบว่าดูเหมือนว่าการโอนที่ดินเนี่ยให้กับบริษัทอัลไพน์ตั้งแต่ปี 33 เหมือนจะไม่ชอบด้วยกฎหมายนะเพราะว่าที่ดินผืนนี้ควรจะตกเป็นธรณีสงฆ์ทันทีตามที่พินัยกรรมของนางเนื่อมเขียนเอาไว้แม้ว่าทางวัดจะไม่ได้รับโอนที่ดินเลยก็ตามอธิบดีกรมที่ดินครับจึงได้ลงนามเพิกถอนโฉนดที่ดินแปลงนี้ทันทีเพื่อคืนที่เป็นธรณีสงฆ์นะครับสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาแต่ก็ทำให้ผู้ครอบครองที่ดินในเวลานั้นเกิดความเดือดร้อนนะครับเพราะว่าเขาก็เข้ามาซื้อหมู่บ้านซื้อบ้านอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วจึงเกิดการทักท้วงอุทธรณ์คำสั่งของกรมที่ดินอันนี้ต่อกระทรวงมหาดไทยครับแล้วในตอนนั้นนะครับนายยงยุทธวิชัยดิษฐซึ่งทำหน้าที่รักษาราชการแทนปลัดกระทรวงแล้วก็ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้ออุทธรณ์ของประชาชนในกรณีนี้นะครับกลับมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งของกรมที่ดินหมายความว่าคืนที่ดินคืนโฉนดให้กับอัลไพน์อีกครั้งหนึ่งแต่เวลาต่อมาศาลมีคำสั่งในเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่กรมที่ดินเนี่ยไปเพิกถอนโฉนดในตอนแรกเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับแต่ศาลมองว่าการกระทำของนายยงยุทธครับเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อบริษัทไม่ให้ถูกเพิกถอนการครอบครองที่ดินตามคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินจึงเป็นคำสั่งที่มิชอบมีคำพิพากษาจำคุก2ปีทั้งในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ครับและที่มากกว่านั้นเมื่อค้นไปแล้วครับพบว่าในคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับบอกว่าการกระทำของนายยงยุทธนะครับเป็นการจงใจแสวงหาประโยชน์ต่างตอบแทนจากนายทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มอัลไพน์เพราะก่อนที่นายทักษิณจะเป็นนายกนายยงยุทธเป็นอธิบดีกรมที่ดิน มีคำสั่งเพิกถอนโฉนดเอง แต่พอนายทักษิณเป็นนายก นายยงยุทธเป็นรักษาการปลัดกระทรวงกลับทำตรงกันข้าม และยังพบว่าหลังจากนายทักษิณเป็นนายก นายยงยุทธก็ได้ขึ้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย และหลังเกษียณอายุราชการในปี 2545 นะครับ นายยงยุทธก็เข้าสู่วงการการเมืองอย่างเต็มตัวครับ เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะฮะ และยังเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยครับ นายยงยุทธนะครับกลายเป็นคนที่ติดคุกจริงๆ หลังการพิพากษาชั้นอุทธรณ์ของศาลเมื่อปี 2563 นี่เองนะครับ โดยนายยงยุทธเข้าคุกไปเดือนกุมภาพันธ์ปี 63 นะครับ แล้วก็ออกจากคุกนะครับได้รับการปล่อยตัวในเดือนกันยายนปีเดียวกันจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพราะว่านายยงยุทธเข้าข่ายเงื่อนไขเกณฑ์การพักโทษ รวมเวลาจำคุกทั้งหมด 7 เดือนครับ จนตอนนี้เรื่องนี้ถูกหยิบกลับมาพูดถึงอีกครั้งนะครับ หลังจากที่อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 เขาจะลงเอยอย่างไร มีโอกาสไหมที่จะผิดมาตรฐานจริยธรรม เราจะต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะยังมีอีกหลายคนที่ยังเดือดร้อนจากการฉ้อฉลในครั้งนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปกันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมข่าวสปริงครับ